สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ จะมาคุยเรื่อง การสร้างอุโมงค์นะครับ โดยใช้ HTTP และ Custom Payload ในแอปที่ชื่อว่า HTTP Injector นะครับ ผมได้เคยแนะนำ โดยการนำเซิร์ฟเวอร์จากภายนอกมาใช้ หลายแอปหลายคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะใช้ องค์ประกอบทั้งหมดที่อยู่ในแอปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน พอเข้าไปหน้าแรกนะครับ ด้านบนขวามือ มี 3 จุดเพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บล้างข้อมูลก่อน อันนี้ผมล้างก่อนนะครับ พอดีผมมีการเซตอยู่ก็เลยล้างออกไปนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะเริ่มต้นตรง หัวข้อ นะครับ ที่มีคำว่า SSL TLS นะครับ เพื่อนๆแตะ พอแตะเข้าไปข้างในเนี่ย ก็จะเป็นประเภทอุโมงค์นะครับ ประเภทอุโมงค์ หัวข้อที่ 1 หัวข้อแรกนะครับ ประเภทอุโมงค์ เราใช้ SSH นะครับ Secure Shell นะครับ เชื่อมต่อ จาก ผมจะแนะนำตัว Proxy นะครับ HTTP นะครับ Proxy HTTP นะครับ เสร็จ ตัวเลือกคือใช้ Custom Payload นะครับ Custom Payload คืออะไร Custom Payload คือชุดข้อมูล ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ เพื่อ วัตถุประสงค์ในการใช้งานใด ๆ ที่ ผู้สร้างกำหนดขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการสร้าง ชุดข้อมูลขึ้นมา เพื่อวัตถุประสงค์อันใดอันหนึ่งนะครับ แต่บันทึกไว้ก่อน เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจ เสร็จปุ๊บมาที่หัวข้อ รูปแบบข้อมูล ด้านขวามือนะครับ มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมเราแตะเลยนะครับ พอแตะปุ๊บ ก็จะมี payload ให้กำเนิดนะครับ payload ให้กำเนิด อันดับแรกรูปแบบข้อมูล ผมใช้ normal เอาแบบง่ายๆนะครับ ถัดมาที่อยู่เว็บไซต์หรือ host นะครับ ที่อยู่เว็บไซต์หรือ host ผมใช้ host นะครับ ใช้ host w w w นะครับ w3.org ตัวนี้จริงๆแล้วเป็น SNI Host นะครับที่ผม เคยได้นำไปหลายคลิปแล้วนะครับวิธีการหา เป็น host ตัวหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เรามาที่ หัวข้อพิเศษเลยนะครับที่เหลือนี่ผมจะ ยังไม่ใช้นะครับให้คงเดิมไว้นะครับ รูปแบบร้องขอ Connect รูปแบบการสับเปลี่ยน normal นะครับ หัวข้อพิเศษ เราติ๊ก Online Host นะครับ Online Host คือ เซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการเว็บไซต์หรือแอปนะครับคือต้องติ๊กอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัว ถัดมาก็คือ User Agent นะครับ ช่วย ให้เซิร์ฟเวอร์ ปรับเนื้อหาให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ของผู้ใช้นะครับ ถัดมาก็คือ Keep Alive นะครับ Keep Alive Keep Alive เนี่ย ช่วยเพิ่ม ประสิทธิภาพการเชื่อมต่อผ่าน HTTP นะครับ เสร็จปั๊บ หัวข้ออื่นเราก็ยังไม่ต้องไปสนใจนะครับเอาแค่นี้ก่อน นี่เป็นทั่วๆไปแบบง่ายๆมาแตะสร้างรูปแบบข้อมูลนะครับ เรียบร้อยขึ้นมาแล้วนะครับรูปแบบข้อมูล เสร็จ ปั๊บ ด้านบนมีคำว่าเริ่มนะครับก็คือ start เพื่อนๆแตะ พอแตะ start ปุ๊บเขาจะบอกว่าการตั้งค่า SSH นะครับจำเป็น ต้องมีการตั้งค่าก่อน ที่คุณจะเริ่มเชื่อมต่อนะครับ เราเลือกคำว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์เราก็แตะคำว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ เสร็จปุ๊บ ก็จะมีประเทศต่างๆให้เราเลือก สัก10ประเทศได้นะครับ ผมจะเลือกตัวนี้เยอรมันนะครับเพื่อนๆแตะเยอรมัน เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมี option ให้เราเลือกอยู่3 option นะครับ คือตัวแรกนี่ก็คือ เซิร์ฟเวอร์ที่เร็วที่สุดนะครับอันที่2คืออัปเกรดนะครับ อันที่3อีกอันหนึ่งนะครับ ผมเลือกตัวนี้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่เร็วที่สุดนะครับเพื่อนๆแตะข้างหน้า แล้วแตะเชื่อมต่อนะครับ เสร็จปุ๊บ เซิร์ฟเวอร์ DE3 กำลังเขียนทับการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันนะครับ เราแตะด้านหลังนะครับ เสร็จปุ๊บ Proxy ระยะไกล 80 แตะบันทึกนะครับ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับตัวนี้ DE3 Proxy 80 SSH นะครับ ก็เรียบร้อยเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็แตะเริ่มนะครับ ด้านบนก็มีสัญลักษณ์ลูกกุญแจนะครับ เพื่อนๆแตะบันทึก พอแตะบันทึกปุ๊บด้านล่างจะมีคำว่า VPN เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็แสดงว่าการเชื่อมต่อเราน่าจะโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับในการที่เราจะใช้ลูกเล่นของ Custom Payload HTTP แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ภายในแอปตัวนี้ โดยที่ไม่ต้องไปเอาเซิร์ฟเวอร์ด้านนอกมาใช้นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ